เอาวะ
ไป
ของย่าสุนอวีขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่าก่อน
ย่าขอบคุณ
จ้าก่อนจ้า
ลูกขอบคุณ
จ้า
ก่อน
จ้าก่อนโอ้ยถือรถ
ย่าก่อน
จ้า
อยู่
โอ้ถือลูก
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
จ้า
จ้าจ้าสวยลูกจ้าสวย
จ้าก่อน
หากระตือ
โอ้ยเนาะ นน
จ้าคนอยากได้ชอปเปอร์
เอามานี่
หาใส่ใส่ลูกใส่ใส่
เบิ้งพอสิใส่
ใส่ให้พ่อให้พ่อใส่ให้ก่อน
กับ
สวยสวยสวย
ผูกแขนกับว่ามา
ไอทิศเนาะ
คุณเพชร ไอทิด
จิตแข็งดิ จิตแข็ง
โอเ
บ่ย่าน
ใช้มือแม่ได้อยู่
คคุณย่าขอบคุณนะคะคุณยายอางเอามาฝาก ขอหมอออกมาติด
อ๋อ
ในกระแสเลือดแล้วก็ขอหมอออกมามาหาหลานมาให้
จะได้ตูนเนาะ
อุ้ยแม่ใส่แล้วสวยจังเลย
โอ้ยได้แต่ของใหญ่ๆวันนี้ ขอบคุณนะคะ งานคุณพ่อคุณแม่เสร็จล่วงไปด้วยดีเพิ่นมาโปรยน้ำมนต์ให้ตะเว้นพุ่น
ต้น เนาะจะเป็นดีให้
เย็นซุ่มเย็นเห็นบ่
ถ้าท่านนี่เอาเลยเพราะว่าปืนคอนกรีตมันห่อน
แม่น
แล้วก็เลี้ยวไปเลยเนาะ
สวยแท
เออ
้
นี่ในหม้อนี่ว่าตกเข้าเจ้าอ่ะเข้าเจ้ามาตกเฉพาะตรงเราเนี่ย
คุมน้ำมนต์
จ่าก้นจ่าสวยๆก็พอจ้า
จ้า
จุ๊บพอก่อน
จุ๊บพอก่อน โอ
โอ้ย้ทำทุกอย่าง
ยเนาะ
จ้า
จุบกัน
จุ๊บก่อน
จุ๊บ
ทำ
อะไร จุบกัน
อยากได้หลาย
จุบกัน
โอ้
เริ่มน้ำยิ้มแล้ว
เฮ้ยไม่เห็นกันหลายวันมานี่ ไปแล้วคุณพ่อ
อ่อนเฮาแหมเห็นแค่